ท่านผู้ชมครับต้อนรับสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเจาะใจกับคอลัมนิสต์ของเราครับคุณเอ๋นิ้วกลมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ดูครับ
เห็นบอกว่าวันนี้เป็นการซ้ำเรื่องที่ <laughs> ผมยืนยันนะเป็นเรื่องที่คนที่ผมรู้จักหลายคนชอบแล้วก็มีข่าวดีก็คือ
ครับ ครับ
มีคนเริ่มหันมาวิ่ง
อืม
จากไม่เคยวิ่งเลย
ครับผม
มาลองดูฟังเอ๋แล้วแบบเฮ้ย เราก็น่าจะลองดูสิว่ามันมีผลแบบที่เขาได้รับหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
พอวิ่งแล้วมันชอบครับแล้วก็ไปหาเรื่องมาอ่านหาเรื่องดูเงี้ยครับ
ครับ
ก็เลยไปเจอเรื่องใหม่มาครับพี่ดู
ดีมาแลกเปลี่ยนกัน
ครับผมใช่ครับ
นะครับมา
เรื่องนี้ผมไปเห็นมาจากเวที TED Talk นะครับเป็นอาจารย์คนหนึ่งซึ่งสอนอยู่ในมหาวิทยาลัย
ครับ
แกสอนเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจครับ
ครับ
ที่อเมริกานะครับแล้วก็แกลองให้โจทย์ลูกศิษย์ครับให้ออกไปสัมภาษณ์นักธุรกิจทั้งหลาย ว่าอะไรที่มันเป็นส่วนประกอบสำคัญที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จในชีวิตหรือว่าในธุรกิจการงานเนี่ยครับ
ครับ
พอลองมาแชร์กันในห้องเรียนเนี่ยครับมันมีสิ่งหนึ่งที่ทุกคนได้มาคล้ายๆกันนั่นก็คือนักธุรกิจส่วนใหญ่ที่เป็นเจ้าของกิจการนะครับเขาบอกว่า สิ่งที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการที่คุณรู้ทฤษฎีเยอะหรือว่าคุณแบบว่าเก่งในเรื่องวิชาการคุณเรียนมา 4.00 อะไรแบบนี้ครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนพูดตรงกันว่าทำให้เขาสำเร็จคือการที่มีจิตวิญญาณข้างในบางแบบครับหรือว่าบุคลิกภาพบางแบบที่ทำให้คนประสบความสำเร็จ
จิตวิญญาณข้างในบางแบบ
อืม
อุปนิสัยบางชนิด
ใช่ครับ
วิธีคิดบางอย่าง
ใช่
อ่ะมา
ซึ่งนั่นมันก็คือการที่คุณเป็นคนที่กัดไม่ปล่อยคุณเป็นคนที่มี passion กับอะไรบางอย่างลุ่มหลงมันแล้วก็ทุ่มเททั้งหมดในร่างกายของคุณเนี่ย
ไปสู่สิ่งนั้น
เพื่อสิ่งนั้น และไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ซึ่งไอ้สิ่งนี้ถ้าเราพูดกันเนี่ยครับเราก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เป็นเรื่องที่เรารู้กันอยู่อะใครมีมันก็น่าจะประสบความสำเร็จใช่ไหมครับ
ครับ
แต่คำถามของอาจารย์น่าสนใจครับเขาถามว่าในเมื่อเรารู้ครับว่ามันสำคัญแต่คำถามคือมันมีสถานศึกษาที่ไหนสอนสิ่งนี้ไหม
ไม่มี
เราเข้าห้องเรียนไปเนี่ยเราจะเรียนวิชาการทฤษฎีต่างๆใช่ไหมครับวิชาเราอาจจะเก่งขึ้นในแง่ความคิดครับ
ครับ
แต่ไอ้สิ่งนี้ซึ่งเขาเรียกว่า life skill เนี่ยฮะหรือว่าทักษะของชีวิตการที่เราจะหล่อหลอมตัวตนของเราขึ้นมาให้แกร่งบางอย่างเนี่ย เราจะหาได้จากที่ไหน
ผมรู้แล้วหาได้จากที่ไหน
ครับ
ผมเดาว่าเป็นคำตอบของคุณด้วย
ครับผม
จากกีฬา
ใช่ครับเขาก็เลยบอกว่างั้นเขาออกแบบหลักสูตรครับให้มีหลักสูตรหนึ่งในโรงเรียนธุรกิจเนี่ยนะฮะในวิชาธุรกิจเนี่ย ให้นักเรียนทุกคนมาลงแล้วเรียนผ่านการวิ่งมาราธอนครับวิธีการง่ายๆเขาก็เลยเริ่มจากการที่เซตคอร์สขึ้นมาคอร์สหนึ่งนะครับแล้วก็คอร์สนี้มีเวลาทั้งหมด22สัปดาห์
ครับ
แล้วก็ข้อสอบปลายปีครับง่ายๆเลยครับคุณไปลงมาราธอน 42.195 กิโลเมตรเนี่ย
เฮ้ย
<laughs> ง่ายๆครับวิชานี้
จบคือคุณต้องวิ่งมาราธอนได้ครบ
ใช่ถ้าคุณผ่านวิชานี้ คุณมีทักษะชีวิตหรือว่ามีตัวตนบางอย่างเนี่ยในแบบเดียวกัน
คือการกัดไม่ปล่อยการไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค
ใช่ครับ
การไม่ยอมให้อุปสรรคมาอยู่เหนือเป้าหมาย
ใช่ครับเขาตั้งโครงการนี้ว่า Change through Challenge ครับก็คือว่าการเปลี่ยนตัวเองผ่านความท้าทาย ฮะแล้วก็คนที่เข้ามาเรียนเนี่ยก็จะต้องไปฝึกวิ่งเองนะฮะ3 วันต่อสัปดาห์
ครับ
แล้วทุกวันเสาร์เนี่ยก็จะมาวิ่งยาวด้วยกัน1 ครั้ง
ครับ
แล้วก็ คืนวันจันทร์ครับทุกคนจะมารวมตัวกันแล้วมานั่งคุยกันครับว่าได้บทเรียนอะไรจากการวิ่งมาบ้างการวิ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันสะท้อนอะไร
เออ
ของการใช้ชีวิตการทำงาน
อ่า อ่า
แล้วก็ตัวสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยเนี่ยฮะ ลูกศิษย์คนหนึ่งของเขาเนี่ยชื่อแมนดี้
ครับ
เนี่ยมีความฝันอยากจะเปิดร้านทำผมนะครับแต่ว่าปัญหามันเยอะการทำธุรกิจเนี่ยมันมีปัญหามากมาย
อืม อ่า
แต่วิธีการใช้ไอ้การวิ่งมาราธอนเนี่ยไปช่วยในการทำธุรกิจเนี่ย
แก้ปัญหาธุรกิจ
ทีนี้เขาเปรียบเทียบว่าไอ้โจทย์ที่มันน่ากลัวแบบนี้มันเหมือนช้างตัวหนึ่งอะที่มาตั้งอยู่ตรงหน้าเรา ถ้าเราจะกินช้างตัวนี้ทั้งตัวทีเดียวคำเดียวฮะ
ไม่มีทาง
ไม่มีทางกินได้
อ่า
แต่เราค่อยๆกินมันได้ ค่อยๆเฉือนมันเป็นส่วนเล็กส่วนน้อยอะฮะ
เออ อ่า
แล้วก็
วันนี้กินหาง
เขาก็เลยบอกว่ามาราธอนมันฝึกครับให้เราเนี่ยค่อยๆกำหนดเป้าหมายสั้นๆเช่นเริ่มจาก2โลก่อนไหม
อืม
ไป5โล10โล15 20ค่อยๆเพิ่มไปใช่ไหมครับแล้วเราจะเห็นว่าเฮ้ยโจทย์ที่มันดูยากเนี่ยจริงๆ มันง่ายขึ้นนะ สิ่งที่เขาบอกว่ามันเป็นคีย์หลักเลยเนี่ยคือสิ่งที่ทำให้คุณเปลี่ยนแปลงหรือทำให้คุณประสบความสำเร็จมันไม่ใช่การทำ สิ่งสำคัญหนึ่งสิ่งครั้งใหญ่ครั้งเดียวครับ
คือมันไม่ใช่การปฏิวัติใหญ่ทีเดียวแล้วเฮ้ยจากดำเป็นขาวเลยว่าไม่ใช่
ใช่ ใช่ เราอาจจะคิดว่าเฮ้ยเวลาชีวิตมันจะเปลี่ยนอ่ะมันต้องพลิกแบบเฮ้ยเราทำธุรกิจอันนึงสำเร็จโป๊ะแล้วมันได้เลยนะฮะแต่มาราธอนเนี่ยมันสอนว่าการประสบความสำเร็จในระยะยาวเนี่ยมันคือการทำสิ่งเล็กๆครับ
โพเดียว ทีละนิด
แต่สม่ำเสมอ
อ่า
คือทำอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆเพราะว่าคุณหยุดไม่ได้ฮะการวิ่งมาราธอนถ้าใครมีเป้าหมายในการวิ่งมาราธอนก็จะทราบดีว่าถ้าเราวิ่งมาสักแบบ3เดือนแล้วเราลองหยุดไปสักเดือนเนี่ย
อ่า
มันแทบจะต้องเริ่มต้นร่างกายกันใหม่เลย
ใช่ใช่ ใช่
เนี่ยครับไอความต่อเนื่องตรงนี้เขาบอกว่ามันสอนคนครับ
อืม
และที่มากไปกว่านั้นก็คือว่าอีกคนหนึ่งลูกศิษย์เขาฮะคนนี้ชื่อแซนดี้ แซนดี้เนี่ยเคยผ่าตัดสะโพกครับ
ครับ
ก็เลยทำให้ออกกำลังกายไม่ได้
อืม
พอออกกำลังกายไม่ได้ก็เลยกลายเป็นคนอ้วนน้ำหนักตัวเยอะใช่ไหมครับ
อืม ครับ
แล้ว แต่แซนดี้เนี่ยมาเข้าคอร์สนี้
อุ้ย
แซนดี้มาวิ่งไม่ไหวเนี่ยเขาเดินครับ เดิน2นาทีสลับกับการจ็อกกิ้งเนี่ยอีก2นาที ทำแบบนี้ครับสลับกันไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆทีละนิด
จนได้1กิโล จากกิโลหนึ่งเป็น2กิโล ค่อยๆเพิ่มไปเพิ่มไปเพิ่มไปครับจนกระทั่งครบ22สัปดาห์
อย่าบอกนะว่า
แล้วแซนดี้ก็ไปลงมาราธอนครับ มาราธอนเนี่ยเขาให้ จบเนี่ยต้องก่อน7ชั่วโมงครับพี่ดู
ครับ
ครับแซนดี้จบในเวลา6ชั่วโมง48นาทีฮะ ซึ่งพูดถึงคนปกติธรรมดาที่ซ้อมไม่ดีเนี่ยฮะบางคนไม่จบนะครับ
โอ้ย ยังไม่รู้ ไม่จบเยอะ
7ชั่วโมงไม่จบนะฮะ แต่เนี่ยมันคือการที่คุณกำหนดเป้าแล้วแล้วคุณกัดไม่ปล่อยแล้วคุณจะทำมันให้ได้แล้วคุณก็ซอยความฝันนั้นลงให้มันเป็นสิ่งที่คุณเป็นไปได้ฮะค่อยๆทำค่อยๆทำจนกระทั่งมันบรรลุในเป้าหมายที่ตัวคุณเองยังไม่อยากจะเชื่อเลยอะว่ามันทำได้
ผมเห็นด้วยอย่างหนึ่งเวลาใครก็ตามก่อนหน้านี้พูดว่า42กิโลกว่าๆไม่มีทางอะมนุษย์จะไปวิ่งถึง42กิโลได้ยังไงแต่พอเราวิ่งแล้วเราก็ถามตัวเองแล้วก็ทำเอง
ครับ ใช่ใช่ ครับ
จาก4กิโลไป4ครึ่ง
อืม
กลายเป็นไม่ยาก4ครึ่งไป5ยากไหมก็ไม่ยาก5ไป5ครึ่งก็ไม่ยากแปลว่าเราทำแบบนี้ซ้ำซ้อนไปเรื่อยๆวันหนึ่ง
ครับ ใช่ครับ
มันไม่มีทางเลือกเลยครับท่านผู้ชมมันต้องถึง42แน่ๆถ้าคุณไม่หยุดทำ
ใช่ เพราะว่าร่างกายเราเปลี่ยนเนี่ยฮะ เราเปลี่ยนในการที่จะรับโจทย์ที่ยากขึ้นได้
โดย เราเปลี่ยนทีละนิด
และเนี้ยก็คือคุณแอนดรูจอห์นสตันเนี่ยเขาก็บอกเหมือนกันว่าการวิ่งเนี่ยในสัปดาห์แรกๆเนี่ยมันจะทรมานแต่พอถึงสัปดาห์ที่5เนี่ยเขาบอกว่าลูกศิษย์เขาอะเริ่มจะเห็นความเปลี่ยนแปลงละ จะเห็นความเปลี่ยนแปลงจากการที่ตัวเองเนี่ยซ้อมสม่ำเสมอ
ครับ
เห็นว่าอ๋อการที่ฉันควบคุมการกินได้ดีเนี่ย
ครับ
เฮ้ยมันสะท้อนถึงร่างกายฉันนอนหลับพักผ่อนได้ดีซึ่งจริงสิ่งเหล่านี้มันเป็นเงื่อนไขทั้งนั้นเลยนะฮะ
อืม อืม
ที่คนต้องควบคุมตัวเองอย่างหนัก มันไม่ใช่แค่คุณวิ่งสม่ำเสมอแต่ว่ามันมีองค์ประกอบอื่นๆที่ทำให้คุณกลายเป็นนักวิ่งที่โอเคได้ครับแล้วพอถึงสัปดาห์ที่5เนี่ยเขาบอกว่าทุกคนจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของตัวเอง ว่าร่างกายเปลี่ยนการวิ่งวิ่งได้ดีขึ้นและก็เริ่มตั้งโจทย์ที่ยากขึ้นครับเขาบอกว่าจงตั้งโจทย์ที่น่ากลัวครับ และพิชิตมันแล้วมันก็จะค่อยๆฝึกนิสัยให้เราเป็นคนที่สามารถสู้กับสิ่งที่เราเคยคิดว่ายากได้ แต่ผมว่าสิ่งที่มันน่าสนใจมากๆของเรื่องราวเนี่ยครับมันคือ เราไม่ค่อยได้คิดนะครับว่าเวลาเราเรียนอะไรมาเราต้องลงมือทำ เรามักคิดว่าเรารู้แล้วฮะ จริงๆถ้าคุณไม่ทำอ่ะ
แล้วเราไม่อยากทำด้วยไม่ได้อยากจะทำด้วย
มันไม่เปลี่ยนตัวตนนะฮะแล้วมันไม่สามารถพูดได้เต็มปากด้วยซ้ำมั้งครับว่า เราเป็นจริงๆหรือว่าเราเข้าใจมันจริงๆนะครับ
อืมอืมอืม
ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยวิธีการสอนแบบนี้มันน่าสนใจแล้วก็มันสอนนอกไปจากทฤษฎีมันสอนเพื่อเปลี่ยนจิตใจคนด้วยครับทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ทฤษฎีเก่งด้วยแล้วคุณยังมีใจแบบนี้อีกใจที่มุ่งมั่นเอาชนะไม่ยอมแพ้แล้วก็มีการจัดการด้วยนะครับระหว่างทาง นั่นน่าจะทำให้เป้าหมายที่เราวางไว้เนี่ย มันก็ทำได้ผมว่าคนที่ผมรู้จักคนที่วิ่งมาราธอนหลายคนแล้วก็ หลายคนมีสปิริตแบบนี้อยู่ในตัวจริงๆครับไม่ว่าเขาทำอะไรเขาจะรู้สึกว่าไม่ยากนี่ ถ้าเราอยากทำมันก็น่าจะทำได้
ผมเห็นสองเรื่องใหญ่ๆเลยนะครับที่เอ๋อุตส่าห์เอาเรื่องนี้มาเล่าหนึ่ง เรามักจะ มองเป้าหมายเป็นชิ้นเดียว
น่า
และต้องจัดการครั้งเดียว
ครับ ซึ่งบางครั้งมันทำให้เราเลิกล้มไปเลยว่าแบบ
เป็น แล้วเราก็จะบอกว่าฉันทำไม่ได้
เราทำไม่ได้หรอกใช่
ฉันทำไม่ได้
ใช่ครับ
มาราธอนกำลังจะสอนว่าคุณต้องรอผลสำเร็จในระยะเวลาและทุกวันคุณจะดีขึ้นโดยคุณไม่รู้ตัว
อืม ครับ
สองก็คือว่าไอ้ที่เขาเล่าเนี่ยที่ท่านผู้ชมกำลังนั่งฟังคุณเอ๋เล่าอยู่เนี่ย
อ่า
มันไม่อินหรอกครับท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเชื่อ
อ่า
จนกว่าคุณจะออกไปวิ่ง
ใช่ครับ เขาพูดสิ่งนี้เลยครับเขาบอกว่าสิ่งหนึ่งที่หนังสือและการสัมมนา
ครับ
ทั้งหลายในการที่จะทำให้เราพัฒนาชีวิตตัวเองได้เนี่ยยังมีจุดโหว่อยู่ก็คือว่าเราฟังแล้วเราอินมาก
ครับ
แต่มันไม่เคยเปลี่ยนชีวิตเราเลยครับ
เพราะเรา
ถ้าเราไม่ลงมือทำ
ถามตัวเองนะครับคุณเคยฟังเรื่องการวิ่งของคุณเอ๋นิ้วกลมครั้งที่หนึ่งหรือเปล่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับถ้าคุณสามารถฟังได้ถึง2 ครั้งโดยไม่ออกไปวิ่ง ถือว่าคุณ ไม่ธรรมดาครับ แล้วผมบอกเลยคนไม่ธรรมดาอย่างคุณชีวิตจะเหมือนเดิมต่อไปครับ จงเป็นคนธรรมดาเถอะครับแล้วเปลี่ยนเป็นคนที่ดีกว่าขอบคุณเอ๋มากครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมากครับพี่ดูครับ
นี่คือเรื่องราวดีๆจากรายการเจาะใจถ้าชอบติดตามชมต่อสัปดาห์หน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ จะทำยังไงดีคะ กับแฟนที่ชอบหารครึ่ง
ครับ
ตลอดทุกอย่าง
ผมว่าดีนะครับมันก็อยู่ในยุคสมัยของความเท่าเทียมกันนะครับแล้วก็เรารู้สึกว่าเราไม่ต้องพึ่งพาเขาเยอะ
ครับ
ควรหารต่อไปครับเวลาที่เราพูดอะไรเนี่ยคำพูดเราจะได้มีน้ำหนัก
ควรหารต่อไป ใช่ไหม
อืม
ฉันสิทธิ์เท่าเธอไม่ใช่ว่าเธอเลี้ยงดูฉัน
ใช่ ใช่
เราเลี้ยงดูกันและกัน
ใช่ครับ
ฉันออกส่วนเธอเธอออกส่วนฉัน
ใช่
ชีวิตก็จะมีความสุขครับ